สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม สวยอีอีภาพประสงค์นะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft นะครับ ซึ่งเราจะมาเล่น สกายวอ กันนะครับ จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย อืม ตอนนี้ก็เหลือโปรบินกับไอ้นี่หน่อยหนึ่ง โอเค พอถูไทยได้อยู่ มาแล้วนะครับ โอ้ แบบนี้เหรอ ได้ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เริ่ม Let's do it. อันหนึ่งนะครับ หยิบของก่อน ใส่กางเกงเหล็ก รองเท้า เสื้อไม่มี แป๊บหนึ่ง โอ๊ยโอ๊ย อะไร ก็คิดว่ามี มามีใครอยู่ ถ้าเราก็ ไปด้านบนนั่นไหม ไป Let's do it. รีบไปเอาของก่อนนะครับ รองเท้า หิน เกงเพชรเอามาก่อนเสื้อ เสื้อแตนเลสเอามาก่อนเฮ้ยไม่ใช่ เออก็ใกล้เคียง เอาใส่รองเท้ากางเกงเพชรก่อน ตุนอาหารนิดหน่อยนะครับผม ไม่ได้ไม่ได้ศึกนี้ต้องชนะ ต้องไม่มีวันแพ้ อยู่ไหนกันบ้างวะเนี่ย อ้าวใช่ เดี๋ยวเอาปุย เอาน้ำยาเลื่อนมาก่อน มคปไม่เคยกลัว ของเงียบแป๊บหนึ่งนะครับ กำลังใช้สมาธิ อยู่ อ้าย ตามโอเค ได้ตังค์นะครับ ก็ เอาเป็นว่า ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งได้ไม่ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ บ๊ายบายค่ะ